สวัสดีเจ้าทุกๆ คน วันนี้บ่ได้เจอกั๋นมา 2 วันละเจ้า ธุระเยอะเหลือเกิน คิดถึงทุกๆ คนนะเจ้า วันนี้กิ๋นน้ำพริกกะปิเจ้า ผักทอด ปลาทูทอด ผักสดก็จะมีประมาณนี้เจ้า ผัดคะน้า แถมทุเรียนหน่อย ทุเรียนสุกตะวา เหลืออยู่ตะเอียะเจ้า กิ๋นข้าวสวยนะเจ้าวันนี้ ไป กิ๋นด้วยกั๋นเจ้าทุกๆ คน นะ ใผยังบ่ได้กิ๋นข้าว ข้าวสวยอีกหนึ่งจาน สวัสดีเจ้าทุกๆ คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินทิราคนเมืองเหนือนะเจ้า หายไป 2 วัน บ่ได้ลืมกั๋นนะเจ้า คิดถึงทุกๆ คนนะเจ้า ติดภาระหน้าตี้ <laughs> ติดภาระหน้าตี้อย่างตี้ไปก็คือ วันอาทิตย์เนาะ อาทิตย์ก็จะไป ก็ไปน่าน <coughs> สดมาแป้ แล้วก็กลับบ้าน ไปทำบุญเก้าวัด ถวายเทียนพรรษา ถวายผ้า เปิ้นฮ้องหยัง ตี้เปิ้นห่มพระประธานน่ะ แล้วก็ไปอันถวายผ้าห่มถาดเปิ้นฮ้องเนาะ แห่ผ้าห่มถาด ไปเก้าวัด โอ้ย เต็มอกเต็มใจ๋ขนาดเลย <laughs> พระ พอดีพระครูบาตี้ลำปางเนี่ย ครูบาจื้อครูบาบุญปิงเนาะ เปิ้นนำไปทุกปี๋อะ ก็จะไปกั๋นหลายๆ คนนะเจ้า <coughs> เปิ้นก็ไปถวายเทียนพรรษา เปิ้นนำนี่เฮาตึงแน่นอนแล้วเนาะ ไปครบเลย ครบวัด ไปตั้งแต่น่านก็มีวัดภูมินทร์ วัดหลายๆ อย่าง วัดพระธาตุแช่แห้งเนาะ หลายๆ วัดกั๋นนะ น่านหกวัด แล้วก็มาตี้อันแป้นี่แหมสามวัด แป้ก็มีอันวัดอะหยังวะ จ๋ำจื้อบ่ได้ หลายวัด แต่ไปวัดตี้เต็มใจ๋ตี้สุด ตี้ว่านั้นนักๆ ก็คือไปตี้อำเภอนาน้อย เอ๊ะ อำเภอนาน้อยกับเวียงสา มันเป๋นอำเภอหรือเปล่า เนี่ย แล้วก็ไปตี้วัด เปิ้นฮ้องวัดถ้ำอะหยังเนี่ย ก็จ๋ำจื้อบ่ได้นะ ถ้ำนั่นน่ะ เป๋นครูบาน้อยนะ ครูบาเปิ้นก็อายุประมาณ 30 ป๋ายเนี่ย <coughs> แต่เปิ้นเคร่งครัดนะ เปิ้นอยู่ในถ้ำตังบนปู้นน่ะ เดินขึ้นไป โอ้ย แบบว่าเต็มอกเต็มใจ๋อะ เปิ้นหื้อพรนี่นะ โอ้ย พร เฮาบ่เกยได้ยินพรแบบอี้สักเตื้อ คือต้องสาธุ สาธุ สาธุ เอาตลอด <laughs> ดีขนาดไปคราวนี้นะ แบบว่าเต็มอกเต็มใจ๋ อัน ไปแบบไปกลับนะ คุ้ม คุ้มคือคุ้ม อดหลับอดนอนก็บ่เป๋นหยัง <laughs> เดินทางไปรถตู้ตั้ง 30 คันน่ะ เดินทางตั้งแต่เที่ยงคืนของวันศุกร์เนาะ เอ้ย เที่ยงคืนของวันเสาร์ วันอาทิตย์ ไปเที่ยงคืนของวันเสาร์ ไปเถิงปู้นเจ๊าตี 4 ตี 5 เถิงวัด วัดแรก อันนี้ก็เป๋นอันหยังก็ ทุเรียน ทุเรียนสั่งมาสองลูก ลูกตะวากำลังสุกนี่ สุกตะวาแม่แลงนี่เหลือแต่เอี้ย กิ๋นต่อนี่ ไป อู้หลายใหญ่ห่าง บ่ได้ลืมกั๋นนะเจ้า คิดถึงทุกๆ คนเน่อ อันตี้ไป ตี้อันบ่ได้มา 2 วันก็คือตี้ว่าไปน่านกับตะวาก็ไปทำความสะอาดบ้านหื้อยายเนาะ ต้องทำหน้าตี้หลักหื้อก่อน เพราะว่าตี้จริงอะ ปกติจะทำความสะอาดบ้านหื้อยายจะทำวันเสาร์ไง เสาร์อาทิตย์ พอดีวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์ทำบ่ว่าง วันเสาร์ก็ไปงานบวช วันอาทิตย์ก็ไปงานบุญบุญอีกอะ ถอดไปสักพักก่อน ไปอาบน้ำสระผม มะนาวเยอะแยะเลย ปี้คนข้างบ้านเปิ้นเอาหื้อ ต้นเปิ้นออกเต็มเนาะ นี่ก็ลำไย เก็บมาจากบ้านยายแต่ว่า ลำไยบ้านยาย ออกดกขนาดนักเลย เขาแล้วไปอัน ปี๋ก่อนน่ะ ไปอัน <coughs> ไปทำบุญเก้าวัดนี่เหมือนกั๋นเนาะ ข้ามไปฝั่งลาว ช่วงนั้นไป ฝนมันตกใหม่ๆ เนาะ แม่น้ำโขง โอ้โห น้ำแดงแบบว่า แรงอะ มีกิ่ง มีต้นไม้หยังไหลมาตวยนะ เราต้องนั่งเรือข้ามไปอะ เรือหางยาวนะ นึกก็เสียวเหมือนกั๋นนะ <laughs> เปิ้นนั่งเอาเรือหางยาวมาข้ามไปฝั่งปู๊นน่ะ คนขับเรือเปิ้นบอกว่า ตะวาซ้ำฮ้ายอะ ตะวาเป๋นไม้ท่อนใหญ่ๆ ตี้ไหล มีปี้อีกคนนึ่งไปตวยกั๋น เปิ้นสวดมนต์ไปสุดตาง มันไปกั๋นเยอะเนาะ เรือตั้งหลายลำอะ ข้ามไปอะ ข้ามไปแล้วต้องข้ามกลับอีก ไปกิ๋นก๋วยเตี๋ยวบ้านเปิ้น ลำลำ ไปเอาก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยง แต่วันติ๊ดตี้แล้วนี้ไปนี่ แทบจะบ่ได้มีเวลา เพราะว่าทำเวลากั๋นขนาดเนาะ ว่ามันจะบ่ตันเนาะ เข้าวัดอะ มีเวลาแวะเข้าร้านอย่างนั้นแหละ ซื้ออันหยังวะ ซื้อข้าวหลาม ข้าวหลามเมืองน่านน่ะ ลำเหียเนาะ นุ่มมัน หวานมัน กิ๋นข้าวหลามกั๋นในรถ ข้าวหลามตี้เปิ้น เขาแล้วไปเตื้อนั่นน่ะ เปิ้นแวะซื้อข้าวหลามข้างตาง นั่นบ่ลำ เผาข้าวหลามก็บ่สุก <coughs> แต่นี่ซื้อตรงตี้อันหน้าวัดภูมินทร์นั่นน่ะ มันอยู่ข้าวหลามเปิ้น ไม่จืดแค่น้อย ข้าวนุ่ม แล้วก็บ่เสีย เอามาถึงบ้านใส่ตู้เย็นไว้ ตอนเจ๊ามา เอาเข้าเตาอบ บ่เสีย ไปเที่ยงคืนของวันเสาร์ กลับถึงบ้าน 4 ทุ่มถึงวันอาทิตย์ ของวันอาทิตย์ กลับมานี่เพลียขนาด หลับดี เพราะว่าหลับในรถมันก็ มันบ่ค่อยนั่นเท่าใดเนาะ ใส่บะเขือกรอบนะ ไปเคี่ยวตรงบะเขือกรอบเหมาะนี่นะ บะเขือเหลืองกรอบ อาบน้ำสระผม ผมแห้ง หิวข้าว ทอดบะเขือนี่นะ ใส่แป้ง แป้งกรอบอยู่ เอาซื้อมา แล้วก็เอาแป้งข้าวเจ้าผสมให้หน่อย มันจะกรอบเหมือน แล้วก็น้ำเย็นมาคลุก น้ำเย็นๆ เอาผสมแป้ง ปลาทู น้ำพริกก็จับพอดีเลย เปรี้ยวหวานพอดี เผ็ด กินทุเรียนหน่อย ทุเรียนเนี่ย เม็ดเล็กมากเลย เม็ดนิดเดียว หมดชุดนี้มันจะย่างสั่งสัก จะรอลูกมาก่อน ลูกบ่าวจะกลับมา กลับบ้าน มาแอ่วบ้าน เดี๋ยวจะซื้อมากิน ทุเรียนตัวนี้มันบ่ได้มีกลิ่น ถ้ารอกลิ่นนี่มัน ถ้าจะเละเป๋นปลาร้าละ แต่ว่าต๋อนไปยังบ่สุกเตื้อนะ ต๋อนเจ๊าตี้ไปบ้านยายอะ พอกลับมาเคาะ สีท่าจะสุกอะ ก็เลยกรีดดู นิ่มแล้วเนี่ย กลิ่นบ่มีเลย ถ้ารอมีกลิ่นถ้าจะเละอะ อันนี้หมอกกรอบนอกนุ่มใน พอ อิ่มแล้วเจ้า ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะเจ้า บ่ดีละบ่ดีลืมกั๋นนะเจ้า ขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอสมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า